น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีน้องๆทุกท่านครับ ครูตอนเรียกครูด้วยนะ ครูตอนนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับเกษียณอายุมาสิบเจ็ดปีแล้ว แต่ก็ยังบินอยู่ ในสโมสรการบินนะ จะเล่าประวัติง่ายๆเล่าๆคร่าวๆให้ฟังนะ ครูก็เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนพวกเรานี่แหละ ย้ายตามคุณพ่อที่รับราชการนะไปอยู่จังหวัดตากจังหวัดพิจิตรจังหวัดนครนายก พอจบม หก ก็เข้ากรุงเทพ โดยไม่มีใครแนะแนวเลยว่าจะต้องเป็นอะไรแต่ว่า ความจริงเนี่ยอยากเป็นนักบินตั้งแต่เด็กมาแล้ว ตอนเป็นเด็กเนี่ย ครูก็เห็นนะ สมัยสงครามอ่ะเครื่องบิน ทหารอากาศเราเนี่ย เล็กๆครูหนีภัยสงครามไปอยู่ที่ลมสัก เห็นเครื่องบินบินผ่านมาเนี่ยก็วิ่งตามดูเครื่องบินเหมือนเด็กทั้งหลายนี่แหละนะ ก็มีความมุ่งมั่นต้องเป็นนักบินให้ได้ เสร็จแล้วพอครูเข้าไปเป็นนักบินแล้วก็รู้จักเพื่อนฝูงมากมาย เพื่อนคนหนึ่งนะก็เป็นเด็กนครพนมเนี่ยชื่อบุญชูนะนครพนมนะ ไปเป็นนักบินรุ่นเดียวกันแล้วก็จบมาด้วยกัน แต่แล้วก็อาชีพออกจากกองทัพอากาศก็แยกกันไปไปอยู่แอร์อเมริกาไปอยู่อะไรเพื่อนคนนี้เด็กนครพนมเนี่ยนะครับ ได้ไปเป็นหัวหน้านักบินเฮลิคอปเตอร์ที่อินโดนีเซียนะ ซึ่งภูมิใจสำหรับ เด็ก บ้านนอกอย่างเพื่อนผมเนี่ยนะ เร็วนี้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็ ติดต่อกันตลอดมานะ เครื่องบินเนี่ยนะเขาสร้างมาสำหรับ คนมาตรฐานทั่วๆไปนะไม่ต้องเก่งไม่จำเป็นต้องเป็นซูเปอร์แมนถึงจะบินเครื่องบินได้นะ คนความรู้ความสามารถปานกลางนะ มีไหวพริบปฏิภาณดีนิดหน่อยก็เป็นนักบินได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งมากแต่ว่าเราต้อง ใฝ่ใจหาความรู้ สนใจเป็นพิเศษนะแล้วก็ปรับปรุงภาษาอะไรของเราให้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นนักบินได้ทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นไม่ได้นะถ้าตั้งใจพยายามก็เป็นได้นะอย่างที่ครูใจเขาบอกไว้แล้วล่ะว่า ถ้าเราพยายามก็จะได้เข้าไปนั่งใน simulator ที่ วิทยาลัยการบินนครพนมสักวันนึงแล้วจากนั้นต่อไปก็อาจจะไปเข้าโรงเรียนการบินมาเป็นนักบินอาชีพ ก็ได้ เดี๋ยวครูจะเล่า ให้ฟังอีกคนนึงนะว่า เด็ก เด็กนักเรียนคนหนึ่งอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นนักเป็นสมาชิกหนังสือแตงโก้ที่ครูเป็นคนทำเนี่ย เขาก็สนใจเขียนจดหมายมาถามตลอดบินเป็นไงอะไรอะไร พอมีวันหนึ่งเขาก็เขียนจดหมายมาเขาบอกว่าเขาจบม หก แล้ว ทุนไม่มี พ่อแม่จน อยากจะเป็นนักบินจะทำยังไง ครูก็บอกว่า สมัยเนี่ยเขาจะรับนักบินเนี่ยเขาจะรับจากปริญญาตรีนะ คุณต้องไปเข้าโรงเรียนในร้อยในเรือในเรืออากาศจบมาหรือว่าไปเรียนมหาวิทยาลัยจบปริญญาตรีแล้วก็ไปเรียนที่โรงเรียนการบิน ศูนย์ฝึกการบินพลเรือนที่หัวหิน แต่ว่าถ้าคุณไม่มีทุนเนี่ย ก็ต้องไปทางอ้อมหน่อย ครูก็แนะนำเขาไปเข้าโรงเข้าโรงเรียนช่างอากาศ ที่สถาบันการบินพลเรือนน่ะหมอชิด ก็เรียนจนจบมาสองปี ตอนนี้ทำงานเป็นช่างของบริษัทในวันทูโกอยู่ที่ภูเก็ต ครูก็บอกเขาเก็บเงินเก็บทองไว้ ได้พอสมควรแล้วครูจะแนะนำว่าให้ไปเรียนที่ไหน อนาคตเป็นนักบินเป็นไปได้ฮะแต่ว่าต้องเขาไม่มีทุนก็ต้องมาทางอ้อมนิดนึงแต่คนมีทุนเนี่ยเขาได้เปรียบนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจจะเป็นนักบินจริงๆเนี่ยนะ แนะนำไว้ตั้งเดี๋ยวนี้เลยนะภาษาอังกฤษนะสำคัญมากนะภาษาอังกฤษต้องรู้จริงๆแล้วก็ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ต้องรู้ เพราะว่าเวลาเราไปบินสากลเนี่ย ภาษาไทยเราไม่มีสิทธิ์ใช้เลย ต้องใช้ภาษาอังกฤษตลอด อย่างครูบินมา ห้าสิบสามปีจาก ครูจบ โรงเรียนการบินนครราชสีมาเนี่ยของกองทัพอากาศเนี่ยตอนอายุสิบเก้าเองนะ อายุสิบเก้าปียังไม่ยี่สิบแต่ครูจบแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะภาษาอังกฤษมัน ไม่ได้เรื่องเลย ครูก็ตั้งใจว่า มันเป็นปมด้อยของเราเนี่ยเราต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เยอะๆภาษาอังกฤษเยอะๆเราจะพูดฝรั่งพูดอะไรเราจะต้องไม่เขินไม่อะไรเราก็จะใช้ได้ประโยชน์มากนะ ไอ้ประวัติของครูมันยาวไว้ว่าเล่ากันโอกาสหลังนะแต่นี้ขอบอกน้องลูกไอ้ลูกทั้งหลายสั้นๆว่าการบินไม่สุดวิสัยของเด็กบ้านนอกอย่างเรานะ ครูก็เป็นคนบ้านนอกนะเพื่อนครูก็เป็นคนบ้านนอกแต่เป็นนักบินได้นะ แล้วเป็นนักบินโดยที่ไม่อายฝรั่งด้วย อยู่ที่ตัวเราเองต้องพยายาม ศึกษาเราเรียนให้ดีแล้วไปได้ ทุกคนมีโอกาส ขอบคุณครับ